เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาลานนมที่ไม่ยืดหยุ่นนะคะหรือลานนมแข็งแล้วก็หัวนมที่สั้นเล็กน้อยโดยใช้ปทุมแก้วนะคะปทุมแก้วเป็น เครื่องมือในการแก้ไขปัญหาหัวนมนะคะและลานนมเนาะประกอบไปด้วยแผ่นพลาสติก2อันประกบกันด้านบนจะมีลักษณะโค้งนะคะส่วนด้านล่างก็จะมีลักษณะที่ มีรูตรงกลางเพื่อให้ ตำแหน่งที่มีรูเนี่ย หัวนมสามารถยื่นผ่านออกมาได้นะคะเวลาเราทำความสะอาดก็แกะออกมาล้างทำความสะอาดแล้วเวลาจะใช้ก็เช็ดให้เรียบร้อยเช็ดให้แห้งนะคะแล้วก็ประกบกัน ในการเลือกใช้ก็พยายามเลือกใช้ขนาดของ ปทุมแก้วที่มีรูพอเหมาะกับลานนมนะคะซึ่งจะต้องใช้กับ เสื้อชั้นในนะคะแล้วก็ควรจะใช้ติดต่อกันอย่างน้อย8ชั่วโมงโดยการที่ ใส่เสื้อชั้นในนะคะแบบที่สำหรับ ให้นมแม่นะคะแล้วก็วางลงไปตำแหน่งของลานนมนะคะซึ่งตัวปทุมแก้วนี่จะช่วยนวดบริเวณลานนมให้มี ความนิ่มนะคะมีความยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วก็ทำให้หัวนมยื่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณแม่อยู่ในตำแหน่งที่อาศัยแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะในการนวดนะคะถ้าเมื่อไหร่คุณแม่ต้องการพักผ่อนหรือต้องการนอนพักก็ให้เอาปทุมแก้วออกเนื่องจากอาจจะระคายเคืองบริเวณลานนมหรือหัวนมได้ค่ะ ต่อไปก็จะพูดถึงปัญหา ของหัวนมสั้นบอดแบนบุ๋มที่ ปทุมแก้วไม่สามารถแก้ไขได้ก็คือสั้นมากๆนะคะหรือหัวนมบอดหรือบุ๋มนะคะก็จะมีอุปกรณ์ในการแก้ไขก็คือกระเป๋ายางนะคะลักษณะก็จะเป็นกระเป๋าตรงนี้ก็จะเป็นปลายเหมือนปากแต่นะเอาไว้ครอบบริเวณลานนมนะคะแล้วก็มีกระเป๋าที่สำหรับบีบเพื่อให้เกิดแรงดันลบโดยหลักการก็คือจะต้องวางตำแหน่งของปลายที่มันเป็นปากแต่นี้ให้แนบสนิทกับลานนมแล้วก็ออกแรงพอประมาณนะคะในการบีบนะคะ ตามความรู้สึกของคุณแม่นะคะว่ารู้สึก ไหวไหมนะคะแล้วก็ ปล่อยเพื่อให้เกิดแรงดันลบนะคะ ใช้เวลาในการ บีบค้างไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะแล้วค่อยๆบีบดึงออกนะคะทำซ้ำประมาณ 2-3 ครั้งนะคะส่วนในกรณีที่ เราต้องการให้นมลูกทุกครั้งก่อนให้นมลูกก็ควรใช้วิธีนี้นะคะในการดึงประมาณสัก 2-3 นาทีหลังจากนั้นก็ให้นมลูกตามปกตินะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะวิธีการ ก็คือบีบกระเป๋อพอประมาณนะคะ แล้วก็วางแนบกับลานนมให้สนิทแล้วก็ปล่อยออกมา ค่ะอุปกรณ์ในการแก้ไขปัญหาหัวนมสั้นบอดแบนบุ๋มอีกตัวหนึ่งก็คือกระบอกฉีดยานะคะเราจะใช้กระบอกฉีดยาขนาดประมาณ 20 ซีซีขึ้นไปนะคะโดยการตัดบริเวณปลาย ของกระบอกฉีดยานะคะแล้วก็กลับด้านนะคะกลับด้านกันแล้วก็ ใส่อย่างนี้นะคะอันนี้คือยังไม่ได้ตัดนะคะถ้าตัดแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะพอเราตัดปลายแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมคะ เสร็จแล้วก็ กลับด้านนะคะ กลับด้านเพื่อให้ด้านที่เป็น ฐานของปลายกระบอกฉีดยาเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เราจะไปวางบริเวณลานนมนะคะ ใช้หลักการเดียวกับ กระเป๋ายางที่เราใช้ไปนะคะเพียงแต่ว่า กระบอกฉีดยาเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษคือเราสามารถเพิ่มแรงดันได้ จำนวนมากกว่านะออกแรงดึงได้มากกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังการบาดเจ็บด้วยซึ่งคนที่จะประเมินความรู้สึกได้ดีที่สุดก็ต้องเป็นคุณแม่นะคะต้องเป็นคนทำนะคะ โทษนะคะ อันนี้คุณแม่ก็ต้องประเมินด้วยตัวเองนะคะว่า ตัวเองไหว ในแรงดันระดับไหนนะคะ ถ้าเกิดหัวนมสั้นมากๆก็อาจจะต้องออกแรงดึงมากนิดนึงนะคะ ก็ทำค้างไว้ประมาณ 5-10 นาทีเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เวลาจะเอาออกก็ค่อยๆออกแรง ดันอากาศเข้าไปแทนที่แล้วก็ค่อยๆดึงออก ค่ะต่อไปเป็นการแก้ปัญหาหัวนมสั้นและลานนมไม่ยืดหยุ่นโดยวิธี Hoffman Maneuver หรือ Hoffman Exercise นะคะ โดยการที่ใช้นิ้วหัวแม่มือสองข้างนะคะ วางชิดกับขอบหัวนมนะคะแล้วก็ ดึงไปในทางทิศทางตรงกันข้ามนะคะ ทำประมาณ 20 ครั้งนะคะซึ่งจะช่วยให้ ลานนมจะยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาหัวนมสั้นที่มีปัญหาจากการที่มีพังผืดมาเกาะบริเวณรอบๆลานนมนะคะ ค่ะก่อนให้นมแม่ทุกครั้งนะคะควรจะมีการ นวดกระตุ้น น้ำนมเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือดแล้วก็ช่วยให้คุณแม่ผ่อนคลายด้วยนะคะโดยการที่ ใช้มือวางบริเวณฐานนมนะคะแล้วก็ใช้นิ้ว4นิ้วนะคะนวดจากบริเวณลานนมให้รอบนะคะ ให้ทั่วเต้านมนะคะนวดด้วยจังหวะ สม่ำเสมอนะคะ เมื่อนวดให้ทั่วเต้านมแล้วนะคะ ก็นวดเลยไปจนถึงบริเวณตำแหน่งของ รักแร้ซึ่งเป็นตำแหน่งของต่อมน้ำเหลืองนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะนวดลานนมแล้วก็กระตุ้นหัวนมด้วยนะคะ ปัญหาที่พบในช่วงหลังคลอดบ่อยๆ ก็คือปัญหาการคัดตึงเต้านมนะคะ ซึ่งเกิดได้จาก2กรณีก็คือในช่วง 2-3 วันแรกอาจจะเกิดจากการที่มีระบบเลือดระบบน้ำเหลืองไหลเวียนมาเลี้ยงบริเวณเต้านมจำนวนมาก แล้วก็ถ้าในอีก 2-3 วันต่อมาเมื่อน้ำนมมาดีแล้ว จะเกิดการคัดตึงเต้านมเมื่อมีการระบายน้ำนมได้ไม่ออกไปไม่หมดเกลี้ยงเต้านะคะ วิธีการบรรเทาอาการเหล่านี้ก็โดยการ ประคบด้วยความเย็นนะคะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็ประคบร้อนประมาณ 2-3 นาที แล้วก็บีบระบายน้ำนมออกไปนะคะ โดยอันนี้เป็นน้ำเย็นนะคะ เราก็จะทำการประคบ ทั้งสองข้างนะคะ แม่จับนิดนึงเนาะ ซึ่งการประคบน้ำเย็นเนี่ยจะทำให้ลดอาการบวมของเนื้อเยื่อแล้วก็ลดอาการปวดได้นะคะ หลังจากนั้นหลังจากเราประคบครบประมาณ 20 นาทีแล้ว เราก็เปลี่ยนมาเป็นประคบด้วยน้ำอุ่นนะคะ ซึ่งจะต้องใช้น้ำอุ่นจัดนะคะ แล้วก็เวลาประคบทุกครั้งเนี่ยควรจะเว้น ตำแหน่งที่ควรเว้นนะคะ คือตำแหน่งของลานนมนะคะ เนื่องจากเราได้คุยกันไปแล้วตอนที่เรา ให้คำแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องหลักกายวิภาคศาสตร์ของ หัวนมลานนมเต้านมนะคะซึ่งตำแหน่งนี้จะมีเป็นตำแหน่งที่มีต่อมไขมันมาเปิดเยอะ ถ้าเกิดว่าเรา ผ่านการเสียดสีเยอะๆ ก็จะทำให้เกิดการ แตกได้หรือระคายเคืองได้ เราต้องเว้นช่วงนี้ไว้นะคะ เราประคบทิ้งไว้สัก 2-3 นาที ในระหว่างที่ประคบคุณแม่ถือไว้นิดหนึ่งนะคะเราก็สามารถที่จะนวดได้อันนี้คือประคบร้อนนะคะเราก็สามารถที่จะนวดได้นะคะ นวดให้ทั่วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ค่อยบีบระบายน้ำนมออกมาค่ะ